หมูที่ใช้นี่จะเป็นหนังหมูติดมันนะครับ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย อันนี้ก็ซื้อมาแบบแม่ค้าหั่นแล้ว แบบนี้เลยเยอะๆน้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อเป็นการดับคาว เกลือ ไลน์ครูส่งมา เรียนออนไลน์เด็กไม่ค่อยเข้าเรียน ตอนนี้เขายังเปียกอยู่นะครับเราก็จะมาตากแดด ให้เขาแห้งๆ เดี๋ยวกระจายก่อน วันนี้วันนี้แดดดีแดดดี ตากแดดจัดๆเลยสองชั่วโมง ต้องตากไว้บนหลังคานะครับหมาจะได้ไม่กิน นี่นะครับตากแดดได้สองชั่วโมงก็จะแห้งประมาณนี้นะครับไม่ต้องแห้งมากเพราะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันจากเขาด้วยนะครับ เนี่ยสวยงามพอ น้ำมันไม่ต้องใส่ ใส่เลย วันนี้ก็ใช้ไฟแรงนะครับ รีบเร่งน้ำมันก็ออกมา ก็จะใช้ไฟอ่อนนะครับ คนไปเรื่อยๆเนี่ย คนจนน้ำมันเขาออกมาเพียบเลยนะครับนี่ คนต่อไป แคบหมูของเราก็จะเริ่มจะมีเสียงปุ๊ปุ๊แปะแปะแล้วนะครับ ปุ๊ปุ๊แปะแปะเนี่ยฟังเสียง โอเคเนี่ยแหละแล้วก็ตักตักออกตักออก นี่ตักออกมาเลย น้ำมันหมูนี่ก็ใสมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไว้ทำกับข้าวเอาไว้ทอดเนื้อไว้ผัดอะไรก็ได้อร่อยดี คลุกข้าวก็ได้อร่อย
Okay.
แคบหมูเดี๋ยวก็จะพักให้เขาเย็นสนิทก่อนเย็นสนิทเย็นเฉียบ แคบหมูของเราก็จะไปเป่าพัดลมมานะครับนี่นะครับจนเย็นสนิทแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้ การทอดเนี่ยเราจะทอดไฟแรงนะครับนี่นะควันท่วมเลยเสร็จแล้วก็ใส่เลย ใส่เลยแล้วก็ใส่ไปแล้วคนนะครับ เสียงปุ๊บปุ๊บแป๊ะแป๊ะก็สงบนิ่งดีแล้วนะครับก็พอเลย พอ พักสะเด็ดน้ำมัน เราจะพักไว้ในกระดาษอเนกประสงค์นะครับแบบนี้ ก็จะมาทดสอบความกรอบกันนะครับ แคบหมูติดมันพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เรียกร้องกันมานะครับหลังจากที่ทำแคบหมูไร้มันแล้ว นี่ก็จะทำแคบหมูติดมัน ทำแคบหมูก็จะได้น้ำมันหมูด้วยนะครับนี่ เพียบเลย แคบหมูนี่ก็เหมาะสำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากเลยนะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสต้มยำอะไรก็ได้
ตัวนี้
พริกคั่วเอง โคตรเผ็ดเลย แคบหมูทำเอง โคตรกรอบเลย